ต่อไปนะครับเรามาดูในหน้า สองขีดเจ็ดสิบหก นะครับเรื่องประเภทของตั๋วเงินรับ ประเภท ของตั๋ว เงินรับ การจัดประเภทของตั๋วเงินรับเนี่ยมันมีการจัดได้หลายลักษณะนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าแบ่งประเภท ตามลักษณะการได้มา แบ่งประเภทตามลักษณะ การได้มา ถ้าแบ่งตามการได้มาเนี่ยก็จะมีสองประเภทก็คือ หนึ่งจุดหนึ่ง กับ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คือได้มาจากการดำเนินการค้าปกติ ดำเนินการค้า ปกติแล้วก็ได้มาด้วยลักษณะอื่นๆ คือการได้มาด้วยตั๋วเงินรับเนี่ยก็คือเราเป็นผู้ที่ได้รับเงินจากตั๋วนะครับ ในกรณี หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คือดำเนินการค้าเป็นการซื้อขายกันนะฮะแทนที่จะได้เงินก็ได้เป็นตั๋วเงิน หรืออาจจะเป็นการจ่ายชำระหนี้กันก็ได้มาเป็นตั๋วเงินก่อนนะฮะเราก็ถือว่ามันเป็นการดำเนินการค้าแล้วได้ตั๋วเงินรับมา แต่กรณีอื่นๆเนี่ยเช่น การให้กู้ยืมเงินระหว่างกันคือเราเป็นผู้ให้คนอื่นเนี่ยกู้เงินเราก็มีสิทธิ์ที่จะได้ตั๋ว เงินรับเข้ามาในกิจการของเรานะฮะอันนี้ก็คือมันไม่ได้เกิดจากการดำเนินธุรกิจของเราเพราะธุรกิจของเราไม่ได้มีหน้าที่ปล่อยกู้เราค้าขายปกติแต่ว่าคนอื่นเขาร้อนเงินเขาก็เลย เอาตั๋วมาให้กับเรานะฮะ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือเช่นเรามีสินทรัพย์ไว้ใช้งานแล้วเราก็ขายออกไปเมื่อเราขายไปแล้วแทนที่เราจะได้เงินเรากลับได้ตั๋วเงินเข้ามานะฮะก็จะเป็นลักษณะอื่นๆไปซึ่งมันไม่ใช่ลักษณะการค้าปกติถ้าเป็นการค้าปกติก็คือ ซื้อขายการจ่ายตั๋วเงินนะฮะหรือว่าเป็นการจ่ายชำระหนี้ในการซื้อขายก็จะเรียกว่าดำเนินการค้าปกติ ต่อไปสอง ก็คือแบ่งตามระยะเวลาครบกำหนด แบ่งตามระยะเวลาครบกำหนดเนี่ยเขาก็มีการแบ่ง ออกเป็นสองประเภทนะครับก็คือแบ่งตั๋วออกเป็นระยะสั้นกับระยะยาว ตั๋วระยะสั้น กับตั๋วระยะยาว ดูยังไงฮะว่ามันเป็นตั๋วเงินรับระยะสั้นหรือระยะยาวถ้าเป็นระยะสั้นเนี่ยอายุของตั๋วเมื่อครบกำหนดเนี่ยไม่เกินหนึ่งปี เราเรียกว่าระยะสั้นเช่นสามเดือนหกเดือนเก้าเดือนเนี่ย มันไม่เกินหนึ่งปีก็เรียกว่าระยะสั้นแต่ถ้าเกิดมันเป็นตั๋วระยะยาวคือมีอายุเกินกว่า หนึ่งปี ก็คือตั๋วจะครบกำหนดภายในสองปีห้าปีหกปีอะไรอย่างเงี้ยฮะมันเกินกว่าหนึ่งปีเราก็เรียกว่าตั๋ว เงินที่เป็นระยะยาวนะฮะ ครบกำหนดดูที่อายุการครบกำหนดของตั๋วนั่นเองนะฮะ ต่อไป อีกประเภทหนึ่งนะฮะแบ่งตามการระบุดอกเบี้ย ตามการ ระบุ ดอกเบี้ย ก็คือตั๋วเนี่ยนะฮะอาจจะมีการระบุดอกเบี้ยหรือไม่มีดอกเบี้ยก็ได้ เช่น กรณี สามจุดหนึ่ง ก็คือ เป็นตั๋วเงินที่มีดอกเบี้ย คือในตั๋วเงินจะต้องมีการระบุอัตราดอกเบี้ยไว้นะฮะว่าดอกเบี้ยเท่าไหร่หรืออีกลักษณะหนึ่งก็คือ ไม่มี ดอกเบี้ยก็คือไม่มีดอกเบี้ยในตั๋วนั่นเองนะฮะ เนี่ยนะฮะคือการจัดประเภท อันนี้คือเมื่อครบกำหนดแล้วจะต้องมีการจ่ายดอกเบี้ยเพิ่มเติมขึ้นมาอันนี้ก็คือเมื่อตั๋วครบกำหนดแล้วไม่มีการจ่ายดอกเบี้ยคือจ่ายเงินตามมูลค่าของตั๋วเลยนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูในหน้า สองขีดเจ็ดสิบหก เหมือนเดิมนะฮะเป็นหัวข้อของวันครบกำหนดของตั๋วเงินนะครับ เขาบอกว่าวันครบกำหนดของตั๋วเงินเนี่ยมีอยู่ด้วยกันสามลักษณะ วันครบกำหนดของตั๋วเงินนะครับ วันครบ กำหนด วันครบกำหนดของตั๋วเงินนั้นมีสามลักษณะหนึ่ง ครบกำหนด เมื่อทวงถามหรือได้เห็น หมายความว่า ก็เมื่อเห็นหรือถูกทวงถามจากผู้ที่ถือตั๋วเนี่ยก็ต้องมีการจ่ายเงินให้แก่กันแล้วเมื่อทวงถามเมื่อคนถือตั๋วนั้นมาทวงถามหรือเมื่อเห็นตั๋วเงิน ก็ถือว่าครบกำหนดก็ต้องจ่ายเงินกันนะครับ หรือสอง ครบกำหนด วันใดวันหนึ่งที่ตกลงกัน ก็คือจะมีการกำหนดไว้เลยว่าวันไหนคือการที่จะมาครบกำหนดจ่ายเงินกันเช่นก็อาจจะระบุไว้ในตั๋วเลยว่าวันที่หนึ่งตุลาคมครบกำหนดดังนั้นวันที่หนึ่งตุลาคมต้องจ่ายเงินกัน หรืออาจจะระบุว่าวันที่สี่สิงหาคมครบกำหนด วันนี้ก็ต้องจ่ายเงินกันตามตั๋วนะครับ กรณีสามก็คือครบกำหนดตามอายุตั๋ว หมายความว่าตั๋วนั้นจะมีอายุของมันนะฮะโดยทั่วไปแล้วเรามักจะเจอโจทย์กรณีที่ ครบกำหนดตามอายุตั๋วมากกว่าแบบนี้ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่แบบนี้ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะฮะมักจะให้เราคำนวณว่าเรารู้ไหมว่าตั๋วครบกำหนดอย่างไรนะฮะซึ่งในการครบกำหนด ตามอายุตั๋วเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าแล้วมันมีลักษณะการครบกำหนดอายุของมันเป็นอย่างไรบ้าง มันก็จะแบ่งออกเป็นอย่างนี้ฮะ ครบกำหนด เป็นวัน ก็คือในตั๋วนั้นอาจจะกำหนดเลยว่า กำหนด หรือในบางครั้งอาจจะครบกำหนดเป็นเดือน ในตั๋วนั้นก็จะระบุเลยว่ากี่เดือนถึงจะครบกำหนด หรือในตั๋วนั้นอาจจะครบกำหนดเป็นปีก็ระบุเลยว่าอีกกี่ปีห้าปี ครบกำหนดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็มาดูตัวอย่างกันเลยนะฮะถ้าเป็นวัน เป็นวันหลักการของการคำนวณวันครบกำหนดเป็นวันก็คือเราจะไม่นับวันที่มีการออกตั๋ววันนั้นจะไม่นับเราจะนับวันถัดไปนะครับ ตามโจทย์ข้อนี้บอกว่าตั๋วเงินลงวันที่ยี่สิบมีนาคม ตั๋ว ลงวันที่ ยี่สิบมีนาคม ของปี เอ็กซ์ สอง อายุตั๋ว หกสิบวัน เนี่ยนะฮะตามโจทย์ข้อนี้อายุตั๋วคือหกสิบวัน เราจะรู้ได้ไงว่าหกสิบวันเนี่ยคือวันไหนที่ตั๋วเขากำหนด วิธีการก็คือ เราก็นับเลยครับ ผมบอกแล้วว่าวันแรกไม่นับจำได้ไหมฮะ วันที่ออกตั๋วเนี่ยตั๋วลงวันที่เนี่ยไม่นับดังนั้นถ้าเกิด เราจะนับนะฮะก็คือวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดนะครับเพราะว่ามีนาคมมีสามสิบเอ็ดวัน แล้วผมก็บอกว่าวันที่ลงวันที่ตั๋วไม่นับ ดังนั้นตัวนี้ไม่นับ ก็เริ่มนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดวัน สิบเอ็ดวันในเดือนมีนาคมนะครับก็คือนับไล่มา ดังนั้นเดือนมีนาคมเนี่ย คือสิบเอ็ดวัน แต่เราต้องการหกสิบวันวันครบกำหนดดังนั้นมีนาแล้วก็ต่อไปก็คือเดือนเมษายน เมษายนเนี่ยมีสามสิบวัน เพราะลงท้ายด้วยยนต์รวมกันแล้วมันก็คือสี่สิบเอ็ดวันแต่เราต้องการ หกสิบวันดังนั้นต้องไปอีกเมษาแล้วก็พฤษภาคม พฤษภาคมเนี่ยมีสามสิบเอ็ดวันแต่เราต้องการแค่เพียงสิบเก้าวัน เพราะว่าถ้าเกิดรวมกันแล้วมันคือหกสิบวัน ดังนั้นสรุปได้ว่าวันครบกำหนด ของตั๋วเงินฉบับนี้นะฮะบอกว่ามีอายุหกสิบวันนั้นครบกำหนดวันที่ สิบเก้าพฤษภาคม ของปี เอ็กซ์ สอง ครับเนี่ยคือวันครบกำหนด เราคำนวณอย่างเงี้ยนะฮะ เดือนสุดท้ายที่เรารวมกันแล้วได้เท่ากับวันครบกำหนดเนี่ยก็คือ วันที่ครบกำหนดนั่นเองนะครับ ในบางครั้งถ้าเกิดเราไม่อยากจะนับไอ้ตรงเนี้ย ในเดือนแรกเนี่ยนะฮะเราสามารถคำนวณได้ง่ายกว่านี้อย่างนี้เนี่ยมันเสียเวลานะฮะหลักการคำนวณก็คือรู้ยังไงว่าเป็นสิบเอ็ดวัน ดูเลยฮะว่าเดือนมีนาคมมีกี่วัน ไอเดือนที่มีการลงวันที่ในตั๋วเนี่ยนะฮะจากโจทย์ข้อนี้มันคือมีนาคม มีนาคมมีสามสิบเอ็ดวัน ให้เราลบวันที่ลงวันที่ในตั๋วแล้วครับลบยี่สิบ คือไม่ต้องไปนับอย่างนี้เลยนะฮะเอาไปลบกันเลยมันก็คือสิบเอ็ดวันเหมือนกันดังนั้นแบบนี้จะง่ายกว่าดูนะวันเริ่มต้นแล้วก็ลบ ไปนะฮะดูเดือนว่าเดือนอะไรแล้วก็ลบ สรุปแล้วครบกำหนด วันที่สิบเก้าพฤษภาคมนะครับ ก็เป็นแบบนี้คราวนี้ กรณีที่วันครบกำหนดเนี่ยเป็นเดือนบ้างนะฮะ เป็นเดือนเราก็ต้องคำนวณแบบเดือน เป็นวันก็คำนวณแบบวัน สมมติโจทย์ข้อนี้ข้อเดิมเนี่ยนะฮะเปลี่ยนว่าครบกำหนดเนี่ยคือสองเดือน ถ้าครบกำหนดสองเดือนเนี่ย การคำนวณเป็นเดือนเนี่ยง่ายฮะ เราจะทำอย่างนี้เลยครับ เมื่อมันสองเดือนเนี่ยวันที่มันจะคือวันเดียวกันตั้งแต่วันที่ลงวันที่ในตั๋วเลยนะฮะเปลี่ยนแค่เดือนเท่านั้น ดังนั้นวันครบกำหนดก็คือวันที่ยี่สิบ วันที่ยี่สิบเนี่ยเหมือนเดิมเปลี่ยนแค่เดือน เขาบอกว่ามันมีอายุสองเดือนดังนั้นมีนาแล้วก็เมษา นี่คือเมษาเดือนที่หนึ่ง เมษาแล้วก็พฤษภาคมดังนั้นพฤษภาคมเดือนที่สอง อายุสองเดือนก็ต้องไปจบที่เดือนพฤษภาคม ดังนั้นก็ตอบได้เลยว่าวันครบกำหนดก็คือยี่สิบพฤษภาคม ของปี เอ็กซ์ สอง อย่างเงี้ยนะฮะ ยี่สิบพฤษภาคม ต่อไปถ้าเกิดเป็นปีโจทย์เปลี่ยนใหม่ว่าเป็นปี ถ้าเกิดโจทย์บอกมาว่า กำหนดก็คือสามปี อายุสามปี ดังนั้นทั้งวันที่และเดือนใช้ของเดิมเลย ดังนั้นวันครบกำหนดก็คือ ยี่สิบมีนาคม คราวนี้ ตัวปีต้องเปลี่ยนฮะปี เอ็กซ์ สอง แล้วก็ต้องปี เอ็กซ์ สาม อันนี้คือหนึ่ง เอ็กซ์ สาม แล้วก็ เอ็กซ์ สี่ ก็คือสอง เอ็กซ์ สี่ แล้วก็ เอ็กซ์ ห้า อันนี้ก็คือสาม ดังนั้นไปจบที่ปี เอ็กซ์ ห้า ครับ ก็สรุปว่า วันครบกำหนดก็คือยี่สิบมีนาคมของปี เอ็กซ์ ห้า ตัวปีนี้จะง่ายเลยนะฮะดูง่ายๆเลย ก็จบนะฮะสำหรับเรื่องของการ คำนวณวันครบกำหนดนะฮะเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีตรงนี้ต้องดูตาม เงื่อนไขของโจทย์นะฮะว่า เขากำหนดว่าวันครบกำหนดคือเมื่อไหร่เป็นวันเป็นเดือนหรือเป็นปีกันแน่นะครับเราก็ต้องคำนวณให้ถูกต้องตามที่โจทย์เขาสั่งมา ในหัวข้อต่อไป ก็คือการคำนวณดอกเบี้ย ตั๋วเงินรับนะฮะสิ่งที่เราจะต้อง รู้จักก็คือการคำนวณดอกเบี้ยนะฮะ การคำนวณดอกเบี้ยเนี่ย หลักในการคำนวณดอกเบี้ยของตั๋วเงินคำนวณอย่างไร ดอกเบี้ยนะครับ ในการคำนวณดอกเบี้ยของตั๋วเงินเนี่ย เราจะรู้ดอกเบี้ยได้ก็คือการที่เราเอา จำนวนเงินของมูลค่าหน้าตั๋วนะฮะก็คือ จำนวนเงิน หน้าตั๋วที่ระบุเอาไว้นะฮะ ที่ระบุไว้ในตั๋ว คูณด้วย อัตรา ดอกเบี้ย ซึ่งเขาจะกำหนดมาว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีนะฮะ แล้วก็คูณด้วยระยะเวลา ก็จะได้มาเป็นดอกเบี้ยของตั๋วเงินแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างกันนะครับเขาบอกว่าเขามีตั๋วเงินอยู่ด้วยกันสามฉบับ ฉบับที่หนึ่ง ฉบับที่สองแล้วก็ฉบับที่สาม แต่ละฉบับนั้นมีมูลค่า ห้าแสน บาท มีมูลค่าเท่ากันเลยนะครับ ห้าแสน บาท อายุของตั๋ว นี่คืออายุ อายุของตั๋วนะฮะฉบับแรกอายุเก้าสิบวัน ฉบับที่สอง สามเดือน ฉบับที่สาม สองปี แล้วก็อัตราดอกเบี้ย เท่ากันเลยนะครับที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน จากโจทย์ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราจะคำนวณดอกเบี้ยเนี่ย เราก็ใช้ข้อมูลข้างบนเลยนะฮะ ก็คือเอาจำนวนหน้าตั๋วคูณอัตราดอกเบี้ยคูณระยะเวลาไปนะครับ เช่นกรณีฉบับที่หนึ่ง อยากจะทราบดอกเบี้ยเมื่อตั๋วครบกำหนดก็คือการนำ ห้าแสน คูณอัตราดอกเบี้ยก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบส่วนร้อยนะฮะ แล้วก็คูณด้วย เก้าสิบ วัน ข้อนี้เป็นวันดังนั้น หนึ่งปีมี สามร้อยหกสิบห้า วัน ดังนั้น เก้าสิบ จะต้องหารด้วย สามร้อยหกสิบห้า วัน ก็จะได้มาเป็นดอกเบี้ยนะฮะคำนวณเป็นวัน ก็จะได้เป็นตัวดอกเบี้ยเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน สามร้อยยี่สิบแปดจุด เจ็ดเจ็ด บาท กรณีคำนวณเป็นเดือนก็ตั้งที่มูลค่าของตั๋วคือ ห้าแสน คูณอัตราดอกเบี้ยคือ สิบเปอร์เซ็นต์ สาม เดือนก็คูณด้วย สาม หนึ่งปีมี สิบสอง เดือน ดังนั้นก็หารด้วย สิบสอง คือไอ้ตัวฐานต้องดูว่าโจทย์เขากำหนดมาเป็นวันหรือเป็นเดือน ถ้าเป็นวันก็หาร สามร้อยหกสิบห้า ถ้าเป็นเดือนก็หาร สิบสอง นะครับ ก็จะได้กลายเป็นดอกเบี้ยคือ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ถ้าเกิดเป็นปีอายุ สอง ปี ก็จะเอา ห้าแสน คูณอัตราดอกเบี้ยคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ออกมาเป็นดอกเบี้ยต่อปีแล้วแต่ว่ามันมีสองปีอายุของมันสองปีเราอยากจะรู้ดอกเบี้ยทั้งสองปีเลยเป็นยังไง ถ้าหนึ่งปีเนี่ย ห้าแสนคูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้าหมื่น แต่เราต้องการทราบสองปีเพราะมันครบกำหนดสองปีดังนั้นก็คูณสองไปไม่ต้องไปหารอะไรเลยนะฮะเพราะว่ามันเป็นจำนวนปีอยู่แล้วนะฮะ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งแสน บาท เป็นแบบนี้นะฮะการคำนวณ ดอกเบี้ยนะฮะเป็นวันเป็นเดือนเป็นปี ตรงนี้ขอขยายความนิดนึงนะฮะ จะไม่เหมือนกับกรณีพวกนี้เพราะพวกนี้เนี่ยเก้าสิบวันหรือสามเดือนเนี่ยมันอยู่ในหนึ่งปีเห็นไหมฮะเก้าสิบวันอยู่ในหนึ่งปี สามเดือนอยู่ในหนึ่งปีแต่ตรงนี้เนี่ยเขาบอกเลยว่ามันสองปีดังนั้นคำนวณต่อปีก็คือการนำ ห้าแสน คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ออกมาเป็น ห้าหมื่น นี่คือปีเดียว ถ้าสองปีก็เอา ห้าแสน คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ออกมาเป็น ห้าหมื่น ดังนั้นรวมกันมันก็คือ หนึ่งแสน เหมือนกันเห็นไหมครับ เนี่ยเท่ากัน เป็นอย่างเงี้ยนะฮะ คือมันคำนวณได้ออกมา สองปีสองปีก็ต้องทำอย่างเงี้ย ก็จบนะฮะสำหรับการ คำนวณดอกเบี้ยของตั๋วเงินนะครับ